สวัสดีครับผมอาจารย์ทศพล จังพานิชกุล เรื่องเล่าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ผมได้ไปร่วมงานทำบุญตักบาตรฟังธรรมพระกรรมฐานที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ซอยจรัญสนิทวงศ์ 37 เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
ตั้ง ตั้งตรง
ซึ่งจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์แรกของเดือน วันนี้คนเยอะมาก ผู้คนหลั่งไหลเดินทางมาร่วมบุญมากมายครับ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระธรรม
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระสงฆ์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
กราบสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
พระธรรมเป็นธรรม
พระธรรมเป็นธรรม
ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
กราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ปฏิบัติดีแล้ว
ปฏิบัติดีแล้ว
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระส งฆ์
ข้าพเจ้าขอน้อมน้อมพระสงฆ์
ขอเชิญทุกท่านกล่าวอาราธนาศีลห้าพร้อมๆกันเลยครับ
มยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ก็รู้ว่าใจมีปกติตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีและความ ก็
<laughs>
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทศพล จังพานิชกุลนะครับ วันนี้เดินทางมาที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นนะครับ เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรกับพระอริยะพระสงฆ์มากมาย ซึ่งจัดขึ้นทุกเดือนนะครับ ผู้คนหลั่งไหลเดินทางมาสักการะบูชาและทำบุญมากมายครับ
ก็คือพระป่า วัดถ้ำผาผึ้ง